คลิปนี้ไว้ใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับใครอยากจะกดน้อง Mizuki หนึ่งในตัวละคร limited ไม่ rerun ไม่รู้จะยังใช้คำว่าไม่ rerun ได้หรือเปล่า เพราะอย่างไรก็ตามตู้รวมปรารถนาเราก็สามารถเลือกเป้าหมายเป็นน้องได้อยู่ดี ใครอยากจะกดตัวละครตัวนี้ในรอบนี้เราจะมาเสริมความมั่นใจแต่ไม่รู้ด้านไหนให้กับคุณ จะกดดีหรือไม่กดดีสำหรับใครที่ลังเลอยู่ลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับน้อง Mizuki น้องเป็นตัวละคร limited เฉพาะเวอร์ชัน5.4 เท่านั้น หลังจากเวอร์ชัน5.4 เป็นต้นไปตัวละครตัวนี้จะถูกบรรจุไว้ในตู้ถาวรหรือตู้ปกติ มันก็จะหมายความว่าเริ่มต้น 5.5 เราจะมีโอกาสได้น้องมาจากการไม่ตรงปกครับ น้อง Mizuki ตัวละคร 5 ดาว vision ลมสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ เป็นตัวละครที่สามารถเป็นได้ทั้ง damage หลัก damage นอกสนามและการ heal ซึ่งตัวของน้องจะเน้นสร้างความเสียหายจากปฏิกิริยาที่มีชื่อว่ากระจายครับ ปฏิกิริยากระจายก็หมายความว่าเก่งกับมอนกลุ่มไม่เก่งกับมอนเดียว และในทีมน้องจะเด่นอยู่เพียงแค่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีตัวละคร damage นอกสนามที่สามารถทำ damage ธาตุที่สามารถกระจายได้ เป็นตัวชงเด่นร่วมด้วยกับน้องครับ ต้องขออภัยด้วยช่องของผมเป็นช่องแนวแชร์ประสบการณ์ ซึ่งณปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้ Mizuki น้องยังไม่ได้เข้ามาในเกมครับ โดยณปัจจุบันผมอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกับพวกคุณ เห็นแค่ gameplay และรู้แค่ข้อมูลบางส่วนเท่านั้น ยังไม่ได้จับกับมือเลยไม่สามารถพูดอย่างเต็มปากว่าน้องเก่งมากน้อยขนาดไหนครับ แต่ด้านโมเดลความน่ารักความสวยของน้องนี่คือเต็ม10ผมให้100เลยนะ แล้วดูแอนิเมชันการกด skill ulti สิครับน่ารักขนาดไหนถามใจคุณดู แต่ส่วนตัวนะครับ ตอนที่ผมเห็นโมเดลน้องครั้งแรก ผมโพสต์เลยนี่คือกำลังใจในการหา Primogem ชั้นดีกะว่าครึ่งหลัง 5.3 ผมจะเทอเมริกาโน่แล้วเอา Primogem ที่เหลือไปซื้อนมชมพู แต่พอรู้ว่านมชมพูจะลงตู้ถาวร Primogem ที่สะสมมาผมเอาลงทุนกับอเมริกาโน่หมดแล้วครับ ส่วนตัวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครคนละตัวกัน แต่ผมมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับตัวละคร limited ที่ patch ต่อไปมันจะลงตู้ถาวรครับ ก็คือในสมัยเดย่ามาครั้งแรกโมเดลสวยเต็ม10ให้100เหมือนกัน mechanic การเล่นลักษณะการเล่นมองภาพรวมนางก็โอเคอยู่ ในใจผมตอนนั้นน่ะก็รู้อยู่แล้วว่านางจะลงตู้ปกติ จะรอหลุดเอาก็ได้ แต่เมื่อหลุด rate และเป็นนางมันจะเมื่อไหร่วะ กี่เดือนกี่ปีโอกาสมาแบบนี้จะพลาดได้ไงก็กดสิวะ ผมเอาการันตีที่มียัดเข้าไปได้นางมาอยู่ใน ID สมดังใจ แต่ปรากฏว่าเล่นนางได้ไม่กี่วันครับ ส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดไม่นับเรื่องความอวย ผมมองตัวละคร 5 ดาวที่อยู่ในตู้ถาวรมองว่ามีภาษีค่อนข้างน้อยกว่าตัวละคร
ม
5 ดาว limited ครับและยิ่งณปัจจุบันคุณยังจำการแจกฟรีตัวละคร
และ
5 ดาวจากตู้ถาวรแจกฟรี
แจก
1 ตัวละครในเวอร์ชัน5.0 ได้หรือเปล่าครับ ลักษณะการแจกแบบนั้นมันไม่ได้มีเพียงครั้งนั้นครั้งเดียว ไม่ต้องรีบครับ รออีกสักหน่อยอาจจะไม่ต้องรอนานถึงปีหน้า ถ้าเกิดในช่วงที่รอนั้นไม่หลุดได้น้องมา เราค่อยไปเลือกรับน้องจากการแจกครั้งนั้นมันก็ได้ครับ ส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยเชียร์ให้กดตัวละครตัวนี้เท่าไหร่ เราไปรอหลุดเอาหรือไปเลือกเอาดีกว่าครับ ซึ่งความคิดประมาณนี้มันไม่ได้มีผมเพียงแค่คนเดียว จากแบบสอบถามที่ผมโพสต์ไปในแถบชุมชนของช่องตำรากอริล่า โดยที่แบบสอบถามนั้นมีคำถามปรากฏอยู่ว่า limited ไม่ rerun Mizuki คิดยังไงกับน้องจะกดน้องหรือเปล่า ในแบบสอบถามนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด3 choice choice ที่ 1 สวยขนาดนี้กดแน่นอน choice ที่ 2 อยากได้นะ แต่รอหลุดดีกว่า choice ที่ 3 ถึงหลุดก็ไม่อยากได้ครับ จากคะแนนที่ปรากฏมากว่า 700 คะแนน คะแนนส่วนใหญ่จะเทไปที่หัวข้อที่ 2 ครับ ขอขอบคุณทั้ง 733 คะแนน และก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มีส่วนร่วมใต้โพสต์แบบสอบถามนี้มากๆเลยนะครับ โปรดจำไว้ว่าถ้าเกิดไม่ได้มีพวกคุณก็อาจจะไม่ได้มีคลิปนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณชอบตัวละครตัวนี้จริง ๆ อารมณ์ประมาณมันรอไม่ไหวแล้วอยากให้น้องมาอยู่ใน ID ของเราเร็วๆ กดในตัวละครที่ชอบเล่นในตัวละครที่ใช่ มันคือหนึ่งในความสุขที่เราหาได้จากการเล่นเกม Genshin Impact ครับ คลิปนี้ผมหวังว่าจะมีประโยชน์แก่คุณไม่มากก็น้อยสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ภายในคลิปผมอาจจะพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง หรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกมาบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอริล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ